ไปนะ เราเห็นด้วยตัวเองนะเราเข้าถึงความสงบสุขมากขึ้นมากขึ้น อดทนภาคเพียรทำไปนะแค่อย่าเป็นตุ่มรั่วก็แล้วกัน นะ รั่วไหม <laughs> เบอร์สี่ เบอร์สี่ตัวปลอมนะเนี่ยไอ้ที่ทำอยู่เนี่ย เราสร้างตัวปลอมขึ้นมา แล้วเราก็ไปค้างอยู่ในตัวปลอมที่เราสร้างขึ้นมาเอาเบอร์สี่ว่าไง
เบอร์ 4 ตั้งใจรักษาศีลห้า
อืม
เดินจงกรมนั่งสมาธิทุกวัน บางครั้งก็เบิกบานข้างใน
อืม
บางครั้งหงุดหงิดเวลาไม่ได้ดั่งใจ
อืม
จิตใจไม่ค่อยมีกำลัง ฟุ้งซ่าน ชีวิตประจำวันมีสติในที่ทำงาน
อืม
ดูจิตขณะแรกที่คิด พูด ทำ
อืม
ไปเพื่ออะไร
อืม
ดูเบื้องหลังตัวเองตลอด
อืม
ขี้อิจฉา
อืม
มีมานะชอบเปรียบเทียบ
อืม
รู้ว่าบังคับไม่ได้ จะคอยรู้ทัน มาถูกทางไหมคะ
ไอ้ที่รู้ที่เห็นนะก็ถูกนะ แต่สิ่งที่ผิดคือจิตเรายังผิดอยู่ รู้สึกไหมว่าจิตเราขณะนี้กับจิตของเราตอนเด็กๆที่ยังไม่ได้ปฏิบัตินะมันไม่เหมือนกัน จิตขณะนี้เราประคองเอาไว้ให้นิ่งๆให้ดูดีให้นุ่มนวลอย่างเงี้ยรู้ไหม อย่าไปแต่งจิต ให้เรารู้ทันความปรุงแต่งของจิตเราอย่าไปปรุงแต่งจิตซะเอง นะของเบอร์สี่ยังไปแกล้งแต่งจิตตรงนี้ไปรวบจิตเข้ามาด้วยสงสัยปุ๊บก็รวบเข้ามาเลยรู้สึกไหม นี่แหละหัดรู้ทันอาการที่มันสงสัยก็เป็นความปรุงแต่งของจิตนะไปรวบเข้ามาเนี่ยก็เป็นความปรุงแต่งของจิตให้เรารู้ไปเรื่อยๆนะไม่ต้องไปพยายามว่าทำยังไงจิตจะดีจิตจะสุขจิตจะสงบ ทำไงจะรู้ตัวได้ตลอดเวลานะไม่ทำหรอก ให้รู้ทันความปรุงของเขา อย่าไปแต่งจิตให้มันนิ่งค้างกลางอากาศอย่างนั้นนะ กลับมาเป็นคนธรรมดาให้ได้ เนี่ยตรงเนี้ย ธรรมดา รู้สึกไหมมันไม่ใช่ไปสร้างภพไว้อันหนึ่งแล้วก็ไปค้างไว้ข้างใน อย่าเข้าไปอยู่ในนั้นเสียเวลานะ เขาอยู่กันเป็นกัปเลยนะตรงนั้นนะเพราะไปเป็นพระพรหมได้ เสียเวลา เป็นคนธรรมดาเนี่ยดีที่สุดนะ งั้นภูมิมนุษย์เนี่ยเป็นภูมิที่เหมาะกับการปฏิบัติมากที่สุด เพราะอะไรสุขก็ไม่นานทุกข์ก็ไม่นานนะ เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ชั่ว มีความเปลี่ยนแปลงให้เราดู ตรงนี้เป็นข้อเด่นของภูมิมนุษย์นะ อย่างสัตว์นรกนะทุกข์มากไป มีแต่ทุกข์ทุกข์ทุกข์เลยดูไม่ไหว พวกเทวดาที่ไม่ได้ภาวนานะก็มีแต่สุขสุขสุขไปนะ ไม่ได้เห็นความไม่เที่ยงอะไรเงี้ยไม่เห็นนะ ภูมิมนุษย์น่ะดีอยู่แล้วล่ะ เราอย่าทำลายความเป็นมนุษย์ของเราด้วยการสร้างภพของพรหมขึ้นมานิ่งๆว่างๆอยู่ นะ อันนั้นเป็นภพของพรหมนะที่ทำอยู่ ออกมาเป็นคน เป็นคนนะดีที่สุดแล้วนะ พวกเทวดาพวกพรหมเวลาจะตายนะ พวกเพื่อนๆจะมาเตือนกันบอกขอให้ตั้งใจให้ดีนะขอให้ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์นะ ส่วนพวกเรา เห็นใครจะตายนะทำใจดีๆนะขอให้ขึ้นสวรรค์ พวกที่อยู่สวรรค์นะขอให้ได้เป็นมนุษย์เนาะเอาไงวะนะ เป็นมนุษย์นะดีที่สุดแล้ว จิตใจเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเรียนรู้ง่าย งั้นอย่าไปทำจิตให้มันไม่เปลี่ยนแปลงนิ่งๆไม่ดีหรอก เสียเวลา อ้าวเบอร์ห้า เบอร์ห้าไม่ต้องกลัวเยอะหรอกนะ เครียดจะตายแล้วเดี๋ยวหัวใจวายไป
เบอร์5สวดมนต์รักษาศีล ปฏิบัติในรูปแบบ เดินนั่งทุกวันวันละ 2-3 รอบ
อืม
รอบละ1 ชั่วโมง
อืม
จนกายเบาจิตเบา
อืม
แยกจิตแยกคิดได้แต่ไม่เสถียร
อืม
ยังมีฟุ้งๆ เห็นภาวะเปลี่ยนที่ใจ บางครั้งก็มีความสุขอ่อนโยน
อืม
บางครั้งก็โทสะ
อืม
มันเห็นเกิดที่ใจ
อืม
ตอนหายไปรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง